ยี่สิบเอ็ด ข้อคิด บทเรียนการใช้ชีวิต หนึ่ง ก่อน แปดโมงเช้า อย่าโทรไปรบกวนใครตามอำเภอใจ ถ้ามีเรื่องจำเป็นจริงๆ ให้ส่งข้อความถามก่อน สอง เวลาไปท่องเที่ยว อย่าเพราะอยากประหยัดค่าที่พัก แล้วไปขอพักบ้านญาติหรือเพื่อน สาม ในที่สาธารณะ ควรฟังให้มาก พูดให้น้อย พูดมากย่อมพลาดง่าย สี่ ญาติไม่ควรเป็นเพื่อนบ้านใกล้ชิด ห้า อย่าเล่าเรื่องทุกข์ใจให้แม่ฟังบ่อย เพราะแม่ช่วยอะไรไม่ได้ ยังต้องนอนไม่หลับเพราะห่วงคุณ หก ระหว่างชายหญิงทั่วไป แทบไม่มีมิตรภาพที่บริสุทธิ์จริง ถ้าคุณคิดว่ามี นั่นหมายความว่าอีกฝ่ายชอบคุณ เจ็ด อย่านินทาอุจจาระต่อหน้ามัวแมลงวัน อย่าติซากกระดูกต่อหน้าหมา เพราะสิ่งที่คุณพูดขัดกับมุมมองของมัน มันจะรีบโจมตีคุณทันที แปด เมื่อคนอื่นเชิญคุณไปกินข้าว อย่าพาเพื่อนตามไปเพิ่ม ยกเว้นคุณตั้งใจจะจ่ายเอง นี่คือกฎ ความสัมพันธ์ของคุณไม่ควรทำให้คนอื่นต้องรับภาระแทน เก้า ยิ่งมีเพื่อนน้อยชีวิตยิ่งสบาย ยิ่งมีเพื่อนมาก ความวุ่นวายยิ่งเพิ่ม สิบ แม่ยายหรือแม่แท้ๆก็คือแม่ อย่าแบ่งแยก สิบเอ็ด ยืมของใครต้องรักษาและคืนให้ดี ถ้าเป็นของที่เช็ดทำความสะอาดได้ ควรทำให้เรียบร้อยก่อนคืน ถ้ายืมรถ อย่าลืมเติมน้ำมันให้เต็ม สิบสาม วัวก้มหน้ากินหญ้า มนุษย์ก้มหน้าเพื่อหาเงิน สิบสี่ ไม่มีใครคู่ควรให้คุณพึ่งพิงได้ เว้นแต่คุณมีคุณค่ามากพอ สิบห้า ถ้ายังไม่ถึงทางตันจริงๆ อย่ารีบไปยืมเงินใคร เงินกู้กัดกร่อนความสัมพันธ์เสมอ สิบหก แขกที่อยู่เกินสามวัน เจ้าบ้านย่อมเบื่อไม่ว่าบ้านใคร สิบเจ็ด ในชนบท ถ้าลูกคนแรกเป็นผู้หญิง ลูกคนที่สองก็เป็นผู้หญิง อย่าเผลอพูดว่ายินดีด้วย สิบแปด ชีวิตคนอย่ากลัวการปะทะ คน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณไม่จำเป็นต้องกลัวว่าจะทำให้เขาไม่พอใจ สิบเก้า เวลาธุรกิจติดขัด อย่าเล่าให้คนที่คุณติดเงินเขาฟัง ยี่สิบ คนที่บอกผลดีผลเสียให้คุณตั้งแต่แรก มักเป็นคนที่จริงใจและน่าเชื่อถือที่สุด ยี่สิบเอ็ด กับคนที่ตัดสัมพันธ์กับคุณไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นญาติหรือเพื่อน ย่อมไม่สามารถกลับมาเหมือนเดิมได้